ณ วัดสง่างาม ตำบลบางริบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัด
ครับหลังจากนั้นก็อนุญาตเรียนเชิญท่านประธานในงานกลับเข้าประจำที่
ฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการจัดงานครั้งนี้ ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดี ถวายพระราชกับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ปราจีนบุรี
ผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี
อยู่ข้างในอยู่ข้างนอกตามอัธยาศัยนะครับ แต่ว่าแล้วก็จะมีญาติโยมถวายภัตตาหารเพลด้วยนะครับ ขอกราบนิมนต์ทุกๆรูปด้วยนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ได้เห็นถึงการดูแลอุปถัมภ์พระคุณเจ้าในจังหวัดปราจีนบุรีของทางจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็หน่วยงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชมรมแม่บ้านมหาดไทย แล้วก็เหล่ากาชาดจังหวัดปราจีนบุรีโรงพยาบาลนะครับ เกษมราษฎร์จังหวัดปราจีนบุรีสำนักงานสาธารณสุข
ปราจีนบุรี โดยกลุ่มเป้าหมาย
ทุกรูปท่านได้ผ่านการคัดกรองผ่านการให้ข้อมูลต่างๆ เพื่อที่ทางเจ้าที่ผู้ที่ผ่านด้านสาธารณสุขนะครับแพทย์พยาบาลท่านจะได้รู้ข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับท่านก็จะได้ทำการฉีดนะครับใช้ในห้องนี้นะครับเป็นห้องที่จัดสถานที่ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับให้พักดูอาการในระหว่างนี้ก็จะกราบนิมนต์นะครับฉันภัตตาหารเพล